สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Mobile Legends นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ skill เบื้องต้นของกุซิออนก่อนนะครับกุซิออนนะครับผมเป็นตัวละคร Assassin นะครับสามารถเอาไปเล่นป่าได้นะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เอาไปเล่นเลนกลางได้นะครับซึ่งเลนกลางจะเอา spell สาบหินมาหรือว่า flicker มาก็ได้นะครับ
タガーを止めるだと。
อันนี้ก็เอามาเป็นป่านะก็คือ
笑わせるな。
เรามาพูดถึง passive ของกุซิออนก่อนละกันกุซิออนนะครับ passive ของมันก็คือเมื่อกุซิออนปา skill นะครับผมโดนนะจะเห็นว่า อ่าอ่า skill ข้างล่างอันนี้นะมีสอง stack นะครับ
逃げる気か。
อันนี้ก็สาม stack อันนี้ก็สี่ stack นะครับทุกคนแล้วเราตีปกติข้างไปมันจะดูดเลือดนะทุกคน นี่นะครับ มันจะดูดเลือดนะ อันนี้เลือดเราไม่ลดนะ ขอให้เลือดลดก่อนแป๊บนึง อ่าอันนี้เลือดลดแล้วนะลดเนี่ยเรา skill ไปครั้งหนึ่งใช่ไหมสอง stack ปึ๊บมันก็จะดูดเลือดมาเห็นปะครับอ่าอันนี้คือ skill passive นะ เมื่อเราใช้ skill เสร็จแล้วเราก็ต้องตีตี basic ด้วยนะครับส่วนท่าหนึ่งนะทุกคน ท่าหนึ่งของกูซิออนจะเป็นการปามีดออกไปนะ
愚かさは命取りになることを覚えとけ。
ปามีดอย่างนี้นะครับผมสามารถปาใส่คนหรือว่าปาใส่ creep ป่าได้นะครับแล้วก็จะพุ่งไปอย่างนี้นะ ส่วนท่าสองนะครับของโกเซนก็คือ ปามีดนะครับทุกคน
逃げる気か。
ประมาณนี้นะครับผมท่าสามก็จะเป็นการ
その程度か。
อ่า blink นะครับผม blink อย่างนี้แล้วก็ทำให้ skill หนึ่งกับ
破滅を迎えるがいい。
skill สองของโกเซออน reset นะครับทุกคนแล้วก็ปาได้อย่างนี้นะครับ
逃げる気か。
รวบแล้วก็สไลด์ได้อีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ ส่วน combo โกเซออนนั้นมันมีเยอะมากนะทุกคนคือแบบ มีประมาณร้อยแปดวิธีนะก็หลักๆเลยก็คือ
老いぼれたちめ。
ก็ทำ damage โดยการปามีดใส่ศัตรูกับรวบมีดใส่ศัตรูนะซึ่ง combo มันจริงๆมันมีเยอะมากนะทุกคนแล้วแต่แบบ แล้วแต่ว่าเราแบบคือจะประยุกต์ใช้แบบไหนนะตามสถานการณ์เกมนะครับซึ่งสำหรับมือใหม่นะผมแนะนำง่ายๆก่อนเลยนะครับก็คือการ
せいぜい気をつけろ。
ปาหนึ่งให้โดนนะทุกคนแล้วก็ warp เข้าไปนะครับกดนี่ปึ๊บ
逃げる気か。
นะครับผมแล้วก็รวบก็ได้นะครับทุกคนแล้วก็กด ulti แล้วก็อัดไปเลยนะอย่างประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ อ่าจะเป็นการ อ่ะขอ bot อีกตัวหนึ่งแล้วกัน
運命に従うなんぞ真っ平だ。
นะครับก็คือการ อ่าไม่ไม่มี cooldown โอเคก็คือการปาอย่างนี้นะทุกคนอันนี้คือแบบไล่ฆ่าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามไม่มี flick นะไม่มี skill หนีนะครับเราก็จะ combo อย่างนี้นะครับปาปาสองนะครับ ulti ปานี่นะครับผมแล้วก็อันนี้แล้วก็รวบจึ๊บประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หนีออกมานะครับถ้าของเราแรงก็ตายเลยนะครับหรือว่าจะแบบนี้ก็ได้นะครับ จึ๊บ บัฟบัฟอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนอัดเข้าไปนะครับแล้วก็ปาแล้วก็รวบ ประมาณนี้คือ combo มันมีเยอะมากนะสำหรับโกซิออน คือหลักๆเลยก็คือเราต้องแบบ ปามีดให้โดนนะครับผมปามีดให้โดนแล้วก็รวบมีดให้โดนนะมันต้องใช้จังหวะนิดนึงนะทุกคนถ้ามีดอยู่ไกลนะครับผมกดมีดกดรวบก่อนแล้วค่อยพุ่งนะครับผม ถ้ามีดอยู่ใกล้นะครับผมมีดอยู่ใกล้อย่างนี้นะกดรวบเอ้ยกดพุ่งก่อนแล้วค่อยรวบประมาณนี้นะครับผม trick กันนะ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับ โกเซออนก็คือ มีดอยู่ไกลนะครับผมกดรวบกดพุ่งก่อนแล้วค่อยรวบเอ้ยรวบก่อนค่อยพุ่งเออในมีดอยู่ไกลนะ แล้วก็รวบก่อนค่อยพุ่งนะครับผมมันจะพอดีนะถ้ามีดอยู่ใกล้อย่างนี้นะครับอยู่ข้างหน้าศัตรูอย่างนี้นะครับ พุ่งก่อนแล้วก็รวบประมาณนี้นะครับมันจะเป๊ะพอดีนะสำหรับการรวบมีดนะครับผมส่วนการปาอัดตัวนะครับก็คือแปะท่าหนึ่งให้โดนแล้วก็อัดตัวไปเลยนะครับอัดนี้ปึ๊บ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  นี่นะประมาณนี้นะครับผม combo มันมีเยอะมากนะสำหรับ Gusion แล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้แบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยว่า ผมเอาไปลง rank เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคน
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
刃が舞うところに運命が切り開かれる。その程度か。
เจอสะท้อนไปดิ <laughs> เดินกลางเจอสะท้อนเข้าไปร้องเลย
กี้มาได้ปะ
เรายังไม่สี่เลย ยังกำลังไปกำลังไปเฮ้ยไหวนะ
ไหวไหวกี้ทีเดียว ไหว ไม่กล้าไปมันไอ้ไอ้ไอ้คนที่มันใกล้ตายมันจะเอาสุดเลย เลยแบบ ไม่เอา
บนน่าจะแตกอะดีจบบน เอาได้นะบาซิตอนนี้
ตลก
ตายปะวะมันถึกๆไงไม่รู้ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
พี่โดนตันละ
เออโดนตัน
Request backup. Attack the turtle.
そこだ。本番はこれからだ。破滅を迎えるがいい。
An enemy has been slain.
Enemy ult on C D.
โหงตายว่ะ เฮ้ยมันก็ตาย ขับไปทำไมอะ
ไม่งเอ้ย เล่นโลมเล่นออฟ
An enemy has been slain.
แม่งมันถึกจังวะ
โตมากเลยเลยละสองตัวเลย แต่น่าจะกลับไปแล้ว
โอเคครับเกมหน้าเดี๋ยวเปิดเลขห้องให้ให้เข้ามานะ ต้องการ
ไม่ขออะไรเยอะขอแบบไม่ไม่เจ๊ก
อืมเอาแบบไม่แจกพอ
ไม่ต้องเก่งก็ได้
โอ้โดนรวบ
ไอ้ไอ้นี่รูปสวยมากเลยอะโมไม่ทันนะ ไอเนี่ยชื่ออะไรนะ เบลลิกอะแม่งดูดสามสี่ตัวเลย ไม่ได้เลย Sorry bro เกิดการทำบนเฮ้ย เกิดเกิดบนทันที
กดไม่ได้
มันไปมันไปนะแย่งซ้าย
Our turret is under attack.
さっさと片付けるぞ。これがいい。
Superb control. An enemy has been slain. Enemy has been slain. Enemy has been slain. You have slain an enemy.
สวยจัด ไปดักบนไป
小細工だな。
Your team destroyed a turret. Ult is not ready.
俺のダガーを止めるだと。笑わせるな。
Initiate retreat.
逃げる気か。
Superb control. Superb A O E.
反抗的。無理やり従わせた方が悪いのでは。そこだ。
ได้มา
食らえ。逃げる気か。
Destroyed a turret. You destroyed a turret. Killing spree. Double kill. Well played.
เฮ้ยโอ้โอ้โหลืมดู skill สองกลับไม่ได้เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วตามหาเพื่อนนี่เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนทันสวยเพื่อนเราเล่นดีนะเนี่ยโล
เล่นดีจริงคนเนี้ย
逃げる気か。そこだ。破滅を迎えるがいい。
Gather up the Lord. Launch attack.
小細工だな。そこだ。逃げる気か。
Enemy ult on C D.
กูสวยแล้วว่ะ กี้ กี้กี้ต้องกลับแล้วแหละ
俺のダガーは全てを突き破る。
อุ้ยโลอยู่นะเปีย
นี่โดนตันพอดีกูถามจริงไอ้เหี้ย
สวย สวยสวยได้ได้ได้มันตีแบบไม่ได้หรอมันตีไม่ได้
แม่งโดนตันพอดีเลย
ไม่มีอันตีว่ะกี้ตายปะ
เอามันต่อมัน เฮ้ย สวยสวยสวย
ช่วยอยู่ มันตียังวะ
ตีหลอดตีหลอด
เอ๊ตาย
เดี๋ยวยูเรว่ะ ตีให้หน่อยเดี๋ยวดูเลือดกัน
เรียนตายแล้วไอ้ไอ้นี่ชื่ออะไรวะ
ไอ้ไลท์ไอ้ไลท์เออ
逃げる破滅を迎えるがいい。さっさと片付けるぞ。ロードというものには散々出会ってきた。
Initiate retreat.
本番はこれからだ。
อุ้ยตายเลย มันโดนใครครับมันโดนมาซีดเหรอ มันรวบยังอ่ะ
เออ เลิกแล้ว นี่นี่โดนมันสามตัวไอ้เหี้ย อันตีสวยแล้วอ่ะไม่งไม่มีราง ไอ้ยไม่มีเชื่อเออ กันกาย เมื่อกี้มันโดน Kokeyyy หรือเปล่า โดนซาเวียป่ะ
せいぜい気をつけるんだな。破滅を迎えるがいい。
อุ้ยอยากเข้าไปว่ะ นี่ดึงเกมนานจัด
思ったよりあっけなかったな。
ไม่กดขับเกิดไม่ทัน ไปเพื่อนไปเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อน สวยสวยสวย จบได้ปะวะ ไม่มีตายเกิดด้วย
Request backup.
สกิดป้อมหน่อยครับไม่มีใครสกิดป้อมเลย ที่รอดีกว่า
Attack the Lord.
โอ้ซาเบียแม่งแหลมอ่ะ อุ้ยสวยสวย
สวยจริงนะ โอ้โหเอามาดิตัวเดียว อีกแล้วหมดแล้ว อ่ะ เย้ติ๊กตอกมาแน่ช็อตนี้
skin มันไม่เฟี้ยวอ่ะดิ
อย่าเว้ย เย้
<laughs> ไอ้เหี้ยกูจะกดแข็งกดเลยเนี่ย โลมเราเล่นดีจริง เนี่ยนะ คอสวยๆเลย
เฮ้ย สรุป ออโรร่าสามหนึ่งวะ
อ๋อพลิกเหรอเกมพลิกนี่หว่า